ได้ฉายแน่นอน
โอ้เรามั่นใจเลยเหรอ
แน่นอน แต่แค่ชื่อเรื่องยังไม่รู้
อ่า
ผมว่าจริงๆ ทุกอย่างมันชัดเจนแหละ แต่แค่
อืม
มันแล้วแต่มุมมองคนแต่ว่าคิดว่าทีม
อืม
Be On Cloud ก็คง ยึดหลักกฎหมายเป็นหลักแหละ
อืม
ไม่นอยเลย เราตื่นเต้นมากกับเรื่องนี้
เออ
ไม่เคยประสบกับตัว เรารู้สึกว่า เฮ้ยเออเจ๋งเว้ย เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับเรา แต่คือเราเป็นผู้ดูไง
อ่าฮะ
ก็ต้องให้ปอนแล้วบริษัท Be On Cloud เขาไปพูดคุยไง
เออ
เราเป็นผู้ดูเราสนุกอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เออ แต่ว่าก็คือมันก็เกิดขึ้นได้ครับ
ค่ะอันนี้คือครั้ง
ต่างคนต่างมุมมอง <laughs> ใช่ไปแล้วได้มีปัญหา
เออ
ก็รู้สึกว่า เออเว้ยเจ๋งดีเฮ้ยเราต้องมองปัญหาให้มันแบบว่า สนุกสนาน ให้มันเป็นสิ่งที่มันเราต้องมองเป็นความสุข เราคิดบวก พี่ปอนเขาเล่าให้ฟังแล้วก็ทุกคนในทีมอ่ะในวันที่เกิดเรื่องขึ้นอ่ะ ทุกคนอ่ะ เขาก็จะมีความแบบกังวลใจไงแต่ว่าทั้งพี่ปอนแล้วทีมอ่ะทุกคนก็พยายาม cheer up กันขึ้นมาเฮ้ยไม่เป็นไรทุกอย่างยังโอเคอยู่นั่นแปลว่าพอทุกคนอยู่ด้วยกำลังใจอ่ะการคิดบวกอ่ะโปคิดว่ามันทำให้พวกเราได้เดินไปอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะก็ไม่เคย 30 มาก่อน ก็รู้สึกว่าโอ้โหเออร่างกาย มันฟื้นฟูช้ากว่าเด็ก
อ่า
งั้นแปลว่าทำอะไรเราต้องแบบคิดมากขึ้นโปว่ามันคง
เออ 100%ไหม
มันก็คงไม่ร้อยหรอกครับ
อืม
แต่ว่าเราแค่ใช้มันอย่างระมัดระวังผาดโผนได้ แต่แค่ต้องมีสติหน่อยสวัสดีครับทุกคนครับ
อืม สวัสดีครับพี่โปอยู่ King Power มาอีกปีหนึ่งเนาะ ปีละ
ไม่ก่อนหน้านี้คือโปแค่มาร่วมงานแต่ครั้งนี้คือ
อ่า เป็นพรีเซนเตอร์เต็มตัวเต็มตัว
เป็นพรีเซนเตอร์ เต็มตัวแล้วกับเจฟ
อืม อ่า
Power Pass
เออเขาให้เรา
ครับผม
present อะไรเขาบอกเราไหมทำไมเขาถึงเลือกเรา
นั่นดิทำไมเขาถึงเลือกเรา สงสัย
เออ
เราร่วมงานกับเขาบ่อย
เออ
แล้วก็ดีใจมากๆที่แบบว่าให้เกียรติและให้โอกาสที่ได้เรามาร่วมงานกัน เพราะว่าผมมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศบ่อย
ค่ะ อืม
เราก็ดีใจมากโหที่ได้เห็นรูปตัวเอง ทุกครั้งที่ออกนอกประเทศแล้วเข้ามาประเทศที่ King Power แล้วดีใจมากเพราะว่าเมื่อนึกถึง
เออ
King Power นึกถึงความเป็นไทย นึกถึงคนไทย
เออ อ๋อเราอาจจะเป็นแบบว่า present ในความเป็นไทยได้ดี
ตรงโจทย์ตรงโจทย์
represent ตรงโจทย์เนาะ
ตอนนี้ represent เพชรอยู่
อ่าอีกแล้วเหรอ
ดูรวยไหมดูรวยไหม
ลูกค้าซ้อนลูกค้าเหรอหรือยังไง
<laughs> ภูมิใจ
เพราะว่า
ฮะ
เออ
ครับ
แล้วปีนี้เป็นพิเศษด้วยนะคะ36 ปี
ครบรอบ 36 ปีของ King Power เป็นเลขสวยมาก
อืม
ใช่
อืม
ชอบชอบชอบ
แล้วเราก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์เลยด้วย
ใช่ครับ รู้สึกดีใจมาก
เห็นแบรนด์นี้มาตั้งแต่เด็กเนาะพี่โปเนาะเวลาออกเดินทางเวลาไปสนามบินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ ออกจากท้องแม่มาก็เห็นเลย King Power
โอ้
เห็นเลย หันไปไหนก็เห็นในสีน้ำเงิน
นั่น นี่
King Power
แสดงว่าเราเข้าบ่อยช็อป
เออ
อะไรอะ
เข้าช็อปบ่อย
ชอบชอบ แล้วทุก ๆ เดือนเกิด
จะมีเขามีพิเศษด้วย
เขาไม่ส่วนลดไง ทุก ๆเดือนเกิด
เออใช่ใช่
เราสามารถไปช็อปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยซื้อกะรัต
เออ
สมัครสมาชิกฟรี แล้วก็ไม่มีวันหมดอายุ เริ่มต้นที่ Navy ก่อนเขามี 4 แบบ
อ๋อ เออ
Navy Scarlet Crown แล้วก็Vega
อืม
เราสมัครไปก่อนสะสมกะรัต
อืม
25 บาทได้ 1กะรัต
อ่า
และแลกเป็นเงินสดได้ด้วยอ่ะ
อ๋อ
คือมันเจ๋งมากต้องมี
มีอะไรไหมมีอะไรเขาบีบแล้วมีอะไรต้องพูดอะไรไหม
มีเขาบอกว่า400กะรัต
อ๋อไม่มี เออ
แลกเป็นเงินสดเป็นส่วนลดได้100 บาท
อ่า
โอ้โห อะไรมันจะดีขนาดนั้น
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
เป็นโปรจังหวะนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสมัครแล้ว
อ่า
เออ
เออต้องชวน
ต้องอะไรโหลดแอปหรืออะไรพี่โป
อ่า
เข้าเว็บได้เลย
เข้าเว็บได้เลย
ไปติดตามรายละเอียดได้
อ่าเออปีนี้ก็งานเยอะเหมือนกันเนาะพี่
นี่ต้อง งาน
ครับผม
โปเนาะ เออพรีเซนเตอร์กี่ตัวแล้วคะเนี่ย
กี่ตัวแล้วคะ
จำไม่ได้ที่จำได้ตอนนี้เลยคือ
เออ
King Power นี่แหละ
โอ้
นี
เอ้ยนี่
ย
่
จำได้เถอะจำได้อยู่แบรนด์
เห็นปะ
เออ
เดียวเลยเหรอ
อยู่ไหนก็จำแบรนด์นั้นเออ
อยู่ ตอนนี้นึก King Power ออกเดียวเพราะว่าเห็นชุดน้ำเงินไง
อ่า
โห King Power หลับไป King Power ตื่นมาก็ King Power
เออแล้วเมอร์ก็เป็น King Power
ละเมอเป็น King Power
นี่ต้องเซ็นต่ออีก5 ปีแล้วนะ
โอ้โห10ได้ไหมเอ้ย36ดีกว่าเท่า
ไอ้
เออ
อายุ King Power
โอ้
โห มาจัง
ผู้บริหารรับเรื่องผู้บริหารรับเรื่อง
ครับผม
เออแต่จริงๆก็รับงานเยอะตอนทุกวันนี้นี่ได้พักบ้างอย่างพี่โป
ช่วงนี้พักอยู่เพื่อเตรียมตัว
เออ
ทำอีก2โปรเจกต์ใหญ่
โอ้มีใหม่เหรอ
มีมาอีกแต่ว่าต้องรอติดตามว่าเป็นโปรเจกต์อะไร
เซอร์ไพรส์เหรอ
อ่า
เชื่อว่า ได้ร่วมงานกับคนที่ทุกคนจะต้องแบบว่าโอ้เซอร์ไพรส์เดียโปได้ร่วมงานกับคนนี้
แสดงว่าไม่ใช่ในไทยแน่เลยระดับ
ก็เป็นคนไทยนี่แหละ
คนไทย
ใช่
แต่ว่าเซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์แน่ๆ
เป็นยังไงอะหนั
ครับผม นั่นน่ะสิ
งอะไรที่แบบเป็นแคมเปญหรือเป็น
เออ
โอ้ยแต่ตอนนี้เซอร์ไพรส์สุดก็ต้องตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรแล้วแหละ
หนังเป็นซีรีส์
นี
ที่
่
on ใน Netflix มากกว่า190ประเทศทั่วโลก
โอ
อ่า
้
ได้
อันนี้ไม่ได้เล่านะอวด
เออ
ได้ดูเดือนหน้าแล้วใช่ไหม
เพิ่งปล่อย teaser มาโอ้โหเชื่อไหม ปล่อยมาเมื่อวาน
อืม
ตั้งแต่บ่าย 1จนถึง5 โมงเย็น
อ่า
นั่งอยู่ตรงโซฟาไม่ไปไหนเลยนั่งดูวนอย่างนั้น ไปเรื่อย
ทำไมปั่นปั่นให้มันขึ้นเทรนด์เหรอหรืออะไร
ๆไม่ใช่โหมันเจ๋งมากคือพี่อุ๋ยเขาเจ๋งอ่ะแล้วทำกับ
เออ
Netflix อีกที่ on มากกว่า190ประเทศทั่วโลก
ค่ะ นี่
น
อย่างอยู่อี่ย่างนั้น <laughs> เห็นตัวเองในจอ Netflix เป็นยังไงพี่โป
ภูมิใจนะคือมันเป็นคือเหมือนตี๋ใหญ่เขาเป็น legendary ของเมืองไทยอ่ะ
อืม
ที่คนเชื่อว่าเฮ้ย เราสามารถหนีการจับกุมอ่ะได้ด้วยแบบเวทมนต์คาถาเหรอเพราะว่าช่วงนี้คือเรามีหนังเป่าคาถาเยอะไงไม่ว่าจะเป็นเสือจะเป็นแบบโอ้โหนี่เลย
อืม เออ อ่าอ่า อ่า
น้อง
น้องอะไรธี่หยดหรืออะไร
มีธี่หยดด้วยแล้วก็
น้องอะไร แอนนาเบล
ไม่ใช่
น้องอะไร
น้องเก่ง
เออพ่อครูพ่อครู
พ่อครูใช่คือเดี๋ยวนี้เขามีในหนังเป่าคาถาไงเราก็ขอติดสอยห้อยตามมาด้วยในการเป็นตี๋ใหญ่เลิกจอนที่เป่าคาถา
เออ อ่า
อ่า
อ๋อเราก็ร่วมเทรนด์นี้กับเขาไปด้วย
เราร่วมเทรนนี้กับเขาไปด้วย
เพราะพี่อุ๋ยบอกว่าเวอร์ชัน2025นี่คือจะแบบไอ้นี่เรื่องนี้ใช่ไหมนำเสนอเรื่องนี้
อืม
โห
เรื่องคาถาเวทมนต์คาถา
เวทมนต์คาถาแต่ว่าคือใครคือต้องบอกว่าถามว่าเวลาดูหนังโจรเนี่ยหนังตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรเนี่ยมันจะได้อะไรมันจะเรื่องคุณธรรมจะเป็นไงเราเอาไว้ก่อนเราเอาความสนุกมาก่อน เราต้องดูสนุกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่แล้วมาเป่าคาถาเอ้ยแต่ใครจะไปรู้ว่าตี๋ใหญ่จริงๆแล้วอ่ะเขาอาจจะไม่ได้หนีคนเดียวเขาอาจจะมีเพื่อน
เออ เออ อ่า
แต่ต้องไปดูมากกว่า190ประเทศทั่วโลกครับผม
นี่เออ
อ้าว อะไรนะ
ถ้ายิงปืนฝึกในกระจก
ฝึกในกระจกเลย
เหรอ
ตื่นมาก็ลุกมาหากระจกเลยแล้วแบบ
ไม่ไปลงไม่ไปเรียน
ไม่ไปเรียนเลย
ฝึกเองเลย
ฝึกเอง
โอ้
จะลุกจะนอนจากที่นอนก็ตีลังกา
อ๋อเหรอเวลาเดี๋ยวทุกวันนี้เวลาจะนอนปุ๊บตีลังกามาก่อนแล้วก็ตั้งท่าตั้ง
ตีลังกาเลยตีลังกาลุกขึ้นมายืนเลย
โอ
เออแล้วก็
แล้ว
้
ยิงปืนเลย
ก็หยิบน้ำขึ้นมากินก่อน
อ๋อ
เสร็จปั๊บระวางน้ำลงแล้วก็
อ่า อ่า
โอ้ย
เออ
อันนี้ได้อะไรไหมแต่ตอนนี้ได้อะไรไหม
เอา ขอท่ายิงปืนแบบตี๋ใหญ่เวอร์ชัน2025
<laughs>
เออยังไงเวอร์ชันนี้มันจะต้องเทพ
ยังไง ต้องท่ายังไง
signature
เออ
เออนี่
โอ
เออ
เฮ้ยเขาบอ้กว่าแว่นเขาบอกว่าเบอร์ปกติตีใหญ่เขา
ใส่แว่น
ในภาพจำคือแว่นดำเนาะ
อ่า
อ่า
ใช่ป่ะแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเวอร์ชันนี้ทำไมเป็นแว่นเหลือง เอ้า
อ๋อ
ทำไมตีใหญ่จะเปลี่ยนแว่นไม่ได้เหรอ
อ่
อ่า
เวลาผ่านมานานแล้วแว่นดำผมมันใช้มานานใช่ป่ะ
า
อ่า
สีมัน fade
อ่า
สีมัน fade เป็นสีเหลือง
อ๋อ เออ
เออ
อันนี้มันตีความเอง
แว่นเก่าว่างั้นเถอะคือแว่นเก่าใช่ไหม
<laughs> อันนี้ก็ตีความเอง <laughs> อันนี้ล้อเล่นคือโปเลือกแว่นเหลืองขึ้นมาโปรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องอัปเกรดเราต้องเล่าในแบบใหม่เพราะพี่อุ๋ยเขาอยากเล่าแบบใหม่
อืม
อ่
ค่ะ
เออให้มันสดใหม่มากขึ้นเพราะทุกวันนี้มันทันสมัย
า
King Power เขาทันสมัย
อ่าเอาเข้า
อ่า
เออแต่ใหญ่เลยเราก็ต้องทันสมัยด้วย
โอ
เออ tie-in ได้อีกอ่ะ
้
tie-in ได้อีก
แล้วเขาก็บอกว่า
คุ้มสุด
เออ
ใช่โอ้โหแล้วนี่โหดูดิ
ๆเออ
อ่า
อย่างรวยวันนี้ใส่เปเช่มา
นี่
ทุกอย่างก็คือช็อปมาจาก
คือบีฟวันนี้คือต้องพูดลูกค้าให้ครบหรืออะไรไหนบอกมาสิ
King Power หมดเลย
โอ้ยลืมหยิบ Dior มาใส่ลืมวันนี้เออเอ้ยมีใส่ต่างหูด้วย
เออ นะ เออ
อ่ะเจ๊
นี่เขาบอกว่าอะไรนะอ๋อตีใหญ่เขาบอกเออตีใหญ่เวอร์ชัน2025แบบ มันดูใสไปหรือเปล่ามันดูแบบ
เออ
หน้าตาเขาดูแบบทำไมไม่โทรมเลยอ้าว
เออ
มีน้ำล้างกันได้เอ
อ่า
หรือว่าเราขายหล่อเวอร์ชันเนี้ย
อ ลอง
หล่อไหม
ไม่แน่ใจขายหล่อไหมเพราะว่ามัน เราขายเท่แล้วกัน
อ่า
เออ
เออเพราะว่าพี่อุ๋ยเขามาสายเท่
เออ
ในหนังเขาทั้งเรื่องคือมันจะเท่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นโปเป็นโมดเป็นก้าวเป็นทุกคนอยู่นั้นเป็นสดานนท์ทุกคนเท่หมดเลย
อืมตีใหญ่ยุคใหม่นี่คือต้องเรียกว่าเป็นแบบตีใหญ่แบบดูแลตัวเองอย่างเงี้ยเหรอพี่โป
ใช่
เออ
ใช่ตีใหญ่ดูแลตัวเอง
อาบน้ำวันละ10
เออ
รอบอะไรเงี้ยเหรอเป็นตีใหญ่เวอร์ชันแบบนี้เลยใช่ไหม
อุ้ยรอบเดียวก็พอมั้งรอบเดียวสะอาดแล้ว
เออ
เอ๊ะเอาแว่นเหลืองมาไหม เดี๋ยวลืมหยิบแว่นเหลืองมาไม่งั้นใส่แล้วนะ
เออ
ได้ดูวันไหนเหรอคะเดือนหน้าวันที่เท่าไหร่
เออ ได้ดูวันที่13พฤศจิกายนปี2568ครับออนมากกว่า190ประเทศทั่วโลก
อ่
ใน Netflix
เออ
า
ปีนี้นี่คือมีตีใหญ่หนึ่งอัน
ปีมีตีใหญ่หนึ่งอัน
แล้วมีอะไรรออีกพี่โป
แล้วก็ เร็วๆนี้ ก็มีหนังที่ยังไม่มีชื่อเรื่อง
อ่า
แต่โปรเล่นมันปลาน
ถ่ายไปแล้ว
เสร็จแล้ว
แต่ยังไม่มีชื่อเรื่อง
ยังไม่มีชื่อเรื่อง
อ๋อ
ยังไม่มีชื่อเรื่องเดี๋ยวรอก่อนแล้วก็มีอิงฟ้าเล่นแล้วก็
ค่ะ
อ่า
มีพี่เจตมีฟรีน เราเล่นกัน
อ๋อ
ใช่เราถ่ายเสร็จไปแล้วแต่หาชื่อเรื่องอยู่
อ๋อ
อันนี้มันติดปัญหาเรื่องที่เขาคาราคาซังกันอยู่ใช่ไหมเรื่องลิขสิทธิ์มันก็เลยยังตั้งชื่อเรื่องไม่ได้หรือยังไงคะ
ผมว่าจริงๆทุกอย่างมันชัดเจนแหละแต่แค่
อืม
มันแล้วแต่มุมมองคนแต่ว่าคิดว่าทีม
อืม
Be On Cloud ก็คง ยึดหลักกฎหมายเป็นหลักแหละ
อืมมีความนอยไหมฮะตอนเป็นนักแสดงแล้วแบบจู่ๆมันมีเรื่องมีราว
อะไรนะ
เออมีนอยหรือมีแบบหนักใจหวั่นใจไหมว่ามันจะไม่ได้ฉายเพราะว่าหลายๆคนก็เริ่มแบบเอ๊ะแล้วยังไง
ขึ้นมา
ไม่นอยเลยเราตื่นเต้นมากกับเรื่องนี้
ไปยังไงต่อ
เออ
ไม่เคยประสบกับตัวเรารู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งเว้ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับเรา แต่คือเราเป็นผู้ดูไง
อ่าฮะ
ก็ต้องให้ปอนแล้วบริษัท Be On Cloud เขาไปพูดคุยไงเราเป็นผู้ดูเราสนุกอยู่แล้ว
เออ อ่าฮะ
แต่ว่าก็คือมันก็เกิดขึ้นได้ครับ
ค่ะอันนี้คือครั้งแรกของพี่โปเลยที่เจอปัญหาแบบนี้
ต่างคนต่างมุมมอง ใช่
ถ่ายไปแล้วแล้วมีปัญหา
ใช่ไปแล้วได้มีปัญหา
เออ
ก็รู้สึกว่าเว้ยเจ๋งดี
เอ้า
ก็
มองเป็นเจ๋งเหรอมองเป็นเจ๋ง
เฮ้ยเราต้องมองปัญหาให้มันแบบว่า สนุกสนาน
อ่า
ให้มันเป็นสิ่งที่มันเราต้องมองเป็นความสุขเราคิดบวก
เออ
แล้ว
เป็นประสบการณ์อย่างนี้เหรอ
ทุกอย่างผ่านไปใช่
อ่า
มันเป็นประสบการณ์คิดว่า ทุกคนมันต้องมีกำลังใจในการเดินต่อเพราะว่าเหมือนพี่ปอเขาเล่าให้ฟังแล้วก็ทุกคนในทีมอ่ะในวันที่เกิดเรื่องขึ้นอ่ะ ทุกคนอ่ะ เขาก็จะมีความแบบกังวลใจไงแต่ว่าทั้งพี่ปอแล้วทีมอ่ะทุกคนก็พยายาม cheer up กันขึ้นมาเฮ้ยไม่เป็นไรทุกอย่างยังโอเคอยู่นั่นแปลว่าพอทุกคนอยู่ด้วยกำลังใจอ่ะการคิดบวกอ่ะโปคิดว่ามันทำให้พวกเราได้เดินไปอย่างมีความสุขไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะเพราะไม่งั้นเหมือนพอเจอปัญหาอะไรมันก็กังวลมันจะทำได้ไหมแต่จริงๆทุกอย่างมันจะผ่านไป
อืม
แสดงว่าบรรยากาศในกองไม่ได้เหมือนที่ข้างนอกมองว่าน่าจะเครียดกันน่าจะกังวลกัน
ใช่ก็เลยจัดปาร์ตี้ที่หน้าออสการ์เต้น
โอ้
เออ แต่แล้วมันถ้ามันต้องเลื่อนอะไรไปหรือแบบฉายช้ากว่ากำหนดอะไรเงี้ยเราก็โอเคเนาะพี่โป
โอ้ยไม่เป็นไรเรารอดูอยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้เราก็ไปดูตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรใน
ยอมรับได้ไหม
Netflix ก่อนดีกว่า
อ่าเทคนิคโปดูเรื่องนั้นกูดก่อน
ครับผม
แต่ว่าเราก็ไม่ได้กังวลถึงขั้นจะไม่ได้ฉายใช่ไหมคะ
โปได้ฉายแน่นอน
โอ้เรามั่นใจเลยเหรอ
แน่นอนแต่แค่ชื่อเรื่องยังไม่รู้
อ่า
ใช่ต้องรอติดตาม
การ แล้วการถ่ายทำมันจริงๆที่ผ่านมามันเหนื่อยไหมเรื่องเนี้ยพี่โป
มันยังไงบ้างสาหัสยังไงบ้าง
เหนื่อยมากนะ
อืม
โปว่าบทมันละเอียดอ่อนแล้วเชื่อว่าทุกคนก็จะเซอร์ไพรส์ในบทของโปแล้วก็ของอิงฟ้าของฟรีแล้วก็ของพี่เจตนะฮะที่แบบโหเรื่องนี้แบบทุกอย่างมันใหม่มาก
อืม
แล้วมันก็เป็นการเล่าเรื่องในแบบที่ โห เหมือนแบบบุปผาเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
แต่เรื่องของเราที่ยังไม่มีชื่อเรื่องเนี่ยเขาเล่าอีกทางหนึ่ง
อ๋อ
คือมันไม่มีอะไรเกี่ยวเนื่องกันเลยอะไรเงี้ย
อ๋อมันไม่ได้เป็นภาคต่อไม่ได้ขยายความไม่ได้เป็น
ไม่ใช่อะไรเลย
หรือไม่ใช่เรื่องเดิมมาทำ
จักรวาล
ไม่ใช่เลยใช่ใช่ใช่
ใหม่
เออ
ทุกอย่างคือเนื้อเรื่องใหม่วิธีการเล่าเรื่องก็แบบใหม่เส้นเรื่องทุกอย่างใหม่หมดเลย
อ่า เออ
เท่าที่อัปเดตพี่ปอนบอกว่าจะได้ดูเมื่อไหร่
ต้นปีหน้า
ต้นปีหน้า
อืม
นี่ก็ใกล้แล้วนี่
ใกล้แล้ว
อ่า
อืมพี่โปแล้วอย่างนี้อย่างช่วงเนี้ยเราทำงานตอนนี้ถ่ายหนักๆมาแล้วเราเคยมีบาดเจ็บมาก่อนเงี้ยตอนนี้เราดูแลตัวเองร่างกายยังไงช่วงพัก ตอนนี้
นอนครับ
อย่างเดียวเลย
ก็พยายามนอนแล้วก็กินเยอะๆแล้วก็ออกกำลังกายบ้างในการแบบ
เออ
กายภาพต่างๆนานาเพื่อ
ตอนนี้ก็ยังกายภาพอยู่
ตอนนี้ยังกายภาพอยู่คือจริงๆกายภาพมันไม่ใช่แบบเป็นเรื่องไม่ดีนะมันคือการที่เราได้
เออ เหมือน stretching
ได้ศึกษาร่างกายว่าเราสามารถใช้ร่างกายได้มากขนาดไหนหรือเท่าไหนคือพออะไรเงี้ย
เออ
ก็ไม่เคย30มาก่อนก็รู้สึกว่าโอ้โห
อุ้ย
ร่างกาย มันฟื้นฟูช้ากว่าเด็ก
อ่า
งั้นแปลว่าทำอะไรเราต้องแบบคิดมากขึ้น
เออต้องระวังตัวให้ช้าลงอะไรอย่างเงี้ย
ระมัดระวัง ใช่ก็อย่างถ้าเกิดว่า จะตีลังกาจากเตียงขึ้นมาเพื่อฝึกความเป็นตี๋ใหญ่มันก็ต้องคิดหน่อยมันต้องเลือกท่าที่เหมาะสม
เออ อ่า
อ่า
เป็นวัยรุ่นปวดหลังไหมตอนนี้
ไม่เป็น
ไม่เป็นหรอ
ไม่ เป็น
ไม่เป็นเลยคือแข็งแรงกล้ามเนื้อ
แสดงว่า
ก็
แข็งแรง
สุขภาพดีมาก
ตอนนี้ออกกำลังกายอยู่ใช่สุขภาพดีมากตอนนี้ทุกอย่าง happy ครับ
แต่ไอ้ตรงขาตอนนี้มันมีปัญหาของเรา
ที่เจ็บตรงนั่งแล้ว
เออ
โป
เจ็บ
ว่ามันคง
100%ไหม
มันก็คงไม่ร้อยหรอกครับแต่ว่าเราแค่ใช้มันอย่างระมัดระวัง
อืม เออ
ใช่
ทุกวันนี้คือผาดโผนไม่ได้
ลงน้ำหนักเท้าได้ปกติ
ผาดโผนได้แต่แค่ต้องมีสติหน่อยอาจจะไม่ได้แบบ
อืม อ๋อ
แบบบ้าๆบอๆเหมือนตอนเด็กๆแล้วที่ทำไปแล้วไม่คิด
เออ เออ
แต่ว่าคือถ้ามันเกิดขึ้นใหม่ก็ไม่เป็นไรเราจะพยายามทำให้มันเป็นไวรัลใหม่
อุ้ย
เออ
<laughs> แซวเล่นแซวเล่น
ไม่น่าคุ้มไหมโป
<laughs> ไม่ได้อยากเจ็บหรอกจริงๆแล้ว
โชว์ fan con หน่อยเป็นไงบ้างคะตอนนี้บัตรหมด
เออ
แฟนคอนโอ้กำลังจะประกาศแล้วว่าเดี๋ยวเรา
แล้ว
เออ
ไปที่ไหนบ้าง แฟนแฟนที่จีนบอกว่าอยากให้ไปจีนจังมีแน่นอน
อืม
มีแน่นอน
อ่ะที่ไทย
ที่ไทยก็มีแน่นอนเร็วๆนี้เราต้องดูว่า คือเหมือนแบบหลายๆคนว่าโอในชายแบบ ทำไมเขาเล่าเรื่องแบบว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้งั้นไม่เป็นไรไปรอดูในแฟนคอนรับรองว่าทุกคนจะอิ่มเอมมันจะปังแน่นอน
อืม
แล้วพอดูในชายเสร็จปั๊บใช่ไหมดร.ตรินดร.ตรินเขาเจ็บปวดใช่ป่ะพอเขาเจ็บปวดเสร็จปั๊บเขาเลยโอเคหนีจากธันวาแล้วก็ไปเป็นโจรในเรื่องตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจร
อ่า
ใช่ไหมแล้วเสร็จปั๊บเขาเลยเหมือนกลับมาหาธันวาครั้งหนึ่ง
อ่า
ในเรื่องชาย The Series
อ่ะใช่บัตรหมด
อืม
ไปได้
แล้วจะมีเพิ่มรอบเพิ่มรอบไหม
<laughs>
แฟนๆถามจะมีไหม
อันนี้ไม่แน่ใจครับแต่ว่า อาจจะต้องลุ้นที่ไปเมืองอื่นๆไปประเทศอื่นๆกัน
อืมทุกวันนี้คิวเดินทางยังแน่นอยู่ไหมพี่โปยังมีอีกไหม
ยังแน่นไหมอ่ะ
คิวดันใก
เดินทาง
ล้จะเริ่มแน่นแล้วครับ
เราจะกลับมาบินอีกรอบหนึ่ง
ใช่จะกลับมาบินอีกรอบหนึ่ง
ไปยังไงบ้างครับไปงานแฟชั่นหรืออะไรยังไง
ไปที่ไหนบ้าง
ไปงาน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อ๋อ
ก่อนเร็วๆนี้
เออ
ครับน้องโป จะไปงานแอลกอฮอล์แล้วครับ
<laughs> อะไรโตเป็นหนุ่มเหรอ
อันนี้เรา
<laughs> โตเป็นหนุ่มแล้วครับผม
เออ
ก็คือรันทุกวงการแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
ครับก็โอ้ก็รออยู่เหมือนกันครับ
เออ
อยากจะ เอ้ยหิวน้ำจังเลยอ่ะฮัลโหล
น้ำอะไร
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
คอแห้งเหรอ
คอแห้งเลยอ่ะ
เออ
เข้าได้นะครับผม
อ๋อย
เอออุ้ยเหลืออะไรเหลืออะไรยังต้องขายได้อีกพี่โปในร่างกาย
เหลืออะไรอ่ะเหลืออะไรเหลืออะไรที่พอจะแบบ
อุ้ยอากาศร้อนยังอันนี้เปิดแอร์ไหมครับเนี่ย
อ๋อ
อ๋อแอร์ยังไม่มีเออเออมีอีก
เอ อ
มีอะไร
เออ โอ๊ยรู้สึกง่วงเครื่องดื่มชูกำลัง
เออ
อ่า
รถยนต์อะไรอย่างงี้มีขัดยัง
เออ เออรออยู่เหมือนกัน
อ่า
โหนี่ต้องนั่งรถตู้มา
เออเห็นไหมล่ะ
รออยู่นะครับ
เออ อ่าโอเคไม่ได้แล้วแหละมาโอเค
<laughs>
อินเสิร์ตจ้า
ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ